ดังอมตมูเลืองขาดเรีกว่อยๆแคเรเ,รงเยงคบเก่าเต้มาค่อยแคนเรแคล <laughs> รแคล้วสองผู้สองผู้ <laughs> บอกทุเรียนนะต้นแห่งนี้ังด <laughs> ยวกันนะครับมารีวิวลูกแรกที่มามมาแล้ดูกร์ดีเนี่ยเรียนเสียงรอขนาดนะไป ติดตามเบากี่เป็นจีปอกทุเรียนให้กินเบาแม็กบอกโอ้ยปอกเป็นอยู่วะเน้อบลแม็กธรรมาดาธรรมดาปอกกินเนแคลเฮียนเลออืูนม,ม,มีแหะันเรียนบานๆเขินกเรียนยัง <c oughs> เรียนฝายไ่บอเรียนเรียนฝายวนี่เป็นตัวเลื่นฝายเก็จุลาเนะเก็บจุลละในหน่อยในตะวันหอมอันนี้บ้เก็บมีนบอจากต้นมันหล่นลงมาเองจากธรรมศาสตร์่นอยู่นี่บริโภนเป็นบริจิตนะต้นสูงไ ถอดดีกว่นี่้เห็นอยู่เห็นในเฟห่ายอปาเดเีว่านะลงเนี่ยลงเป็นแนวทางของเราใช่ลงเป็นแนวทางวิธีการปกวิธีการเร่ อย่างที่ถูกต้องอย่างที่ใส่ความูนดท,ดที่สุดเข้าไปม,ามีกิินๆอะไรหลอดมนตดตามกันต่อไปตามกันต่อไปเนาะถึงชั่วโมงผ่านไปไอือเขาหนุ่แล้ว Mà cả nhà ừ. đây nó... Ủa, <laughs> oh, chín mắt nào, chín nào. Ừ. Ừ. Hơi, hơi, hơi. <laughs> nhà nhà Mình sẽ ừ. Một tay những cái bổng mì bạn nào đó. Ừ. À. Ừ. <laughs> ừ. mì phụ này, bán nó phải à, có ดังอมอตำตมูเลียงาดเียวก็ตองนี่ยผิดหวังหมดเลยผิดหวังเลยไอแม็กเป็นเห็ดไทยโซโฟีมือในการ<ม>ปลอก<ม>ไการปลอกเรียงถูกต้องเอา้าโอ้โหค่อยคแคบเลี้ยงเลี้ยงเก่าเต้ค่อยค่อยแก่คนละแคบแล้วสองผู้สองผู้ สองผูมีปไปเกเ็ดคอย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 งานปโท้พี่น้องสุดยอดๆจังไหนเอาข้าวเปลือกบ่เเ่นข้าวเปลือกเลยบอสเจ้หอมด้ยตัวนี้เอาไหแม่จังอันนี้แม่หอมเนี่ยแ้วตองบอคุูดจิ เป็นทุเรียนบ้านๆเนาะกินหอมหอมอ่าตัวสองผู้หน่อยๆก็สองผู้สามผู้เนาะไอแม่เป็นนี้อยู่ในนั่นอีกซีน่ะอืมอันนี้โอ้ของแถมอาเลยห้องแถมของแถมเดะห้องแถมเบ็ดเสา็ของแถมหังห้องแถมแหละออคนละาูดแล้วเฮาชูห้องแถมอะไรเออหลอดเยอะ ซีมือการบอกว่าทำไมได้ผ่านเนาะผ่าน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 ไปเลยผ่านไปเลยผ่านร้านผ่านร้านผมไปเลยไม่ต้องอยู่เบี่อไงเนาะบัวได้ก็ได้โอ้โหหน่อยเดียวกันป้าตุ๊มเหลืองเต็มเหลืองอวยต่อยเลยเนาะเหลือง๋อเล่ามันกันแล้วรสจัดอืม บรรยายนี่่งในรสชาติเป็นยังไงรสชาติแบบหอมหอมหวานอันหอมมั่งซ่สดแสบแสบครับแสบร้ายแกต้นต้นนี้ตน้ตน,น,ตนสูงขนาดทาลนยังเดียว ah jin.